ภาษีนำเข้าเริ่มส่งผลนะครับในเรื่องของสินค้าหลักๆในสหรัฐทำให้ในแง่ของตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนมิถุนาเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับด้านกลุ่มธนาคารในสหรัฐประกาศงบออกมาได้ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นทิศทางที่ดีต่อภาพรวมผลประกอบการในหุ้นสหรัฐเองส่วนหุ้นไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่า ปังมากๆนะครับราคาหุ้นฟื้นตัวได้ค่อนข้างแรงนะครับติดตามประเด็นทั้งหมดนี้ได้ในเคาะซื้อ SEASON 2 ครับ
แอป InnovestX ใหม่ รู้รอบ รู้ลึก รู้จริง ทุกมิติข้อมูลเพื่อตัดสินใจลงทุนได้แม่นยำ ทั้งข้อมูลราคา ปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยทางเทคนิค ความเห็นนักวิเคราะห์ และข่าวที่เกี่ยวข้อง ดาวน์โหลดเลยแอป InnovestX ใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ทุกท่านเช่นกันนะครับ กลับมาพบกับรายการเคาะซื้อ SEASON 2 นะครับ รายการที่จะมาอัปเดตประเด็นเศรษฐกิจการลงทุนนะครับ แบบกระชับนะครับ รวมถึงกองทุนเคาะซื้อที่แนะนำประจำสัปดาห์ด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกันดีกว่าว่ามาเจอกันเลยนะครับ เรื่องแรกหุ้นไทยนะไม่มีอะไรที่จะร้อนแรงนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ที่ผ่านมามากไปกว่าหุ้นไทยแล้วนะครับ เพราะว่า หุ้นไทยเองปิดตัวฟื้นได้ค่อนข้างดีในช่วงวันพฤหัสเองเนี่ยบวกไปถึง สี่สิบ จุดหรือ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ในแง่ของทั่วโลกเองนะครับสหรัฐอเมริกาก็เริ่มเข้าสู่ฤดูประกาศผลประกอบการนะครับซึ่งในแง่ของตัวผลประกอบการกลุ่มธนาคารก็ถือว่าออกมาค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูประเด็นกันนิดหนึ่งนะครับ แน่นอนครับอย่างที่ผมได้เรียนนะครับหุ้นไทยนะจริงๆดัชนี เซ็ต ห้าสิบเนี่ยเป็นตัวนำนะครับบวกไปเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ร้อนแรงที่สุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับในขณะที่ Bitcoin นะครับในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ฟื้นตัวบวกไม่ขึ้นมาค่อนข้างแรงเช่นกันนะครับมา สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องเรียนว่าอาจจะไม่ได้มีสินทรัพย์ไหนลงแรงมากนะครับก็จะมีแค่หุ้นยุโรปที่พักตัวเล็กน้อยประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับส่วนตัวของหุ้น ไอ บี โอ วี นี่ก็เป็นหุ้นบราซิลนะครับก็พักฐานเหมือนกันนะครับในรอบเดือนจากที่ฟื้นแรงในปีนี้ ถ้าดูในแง่ของผลประกอบการรายอุตสาหกรรมนะครับก็ต้องบอกว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับปรับตัวผสมผสานนะครับแต่ว่าหุ้นกลุ่มเทคเองก็ยังแข็งแกร่งนะครับนำโดยตัว Nvidia นะครับที่มีทิศทางที่ยังราคายังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่กลุ่มที่เป็น Material Energy และก็ Healthcare เนี่ยก็ดูแล้วก็ยังมีทิศทางที่ยังไม่ค่อยดีนักนะครับผลตอบแทนเนี่ยยังติดลบอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มาวิเคราะห์ประเด็นสำคัญกันนะครับก็ เราเริ่มเห็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับทั่วไปในเดือนของสหรัฐเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็มีการเร่งตัวขึ้นจากเดือนก่อนนะครับก็คือบวกมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับในแง่ของตัวเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยบวกไป สองจุดเก้า นะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเร่งตัวขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าอันนี้ก็เป็นผลนะครับเรื่องของตัวมาตรการภาษีเนี่ยเริ่มค่อยๆส่งผลละในสินค้าต่างๆที่ในตัวของในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า อาจจะส่งผลให้ในแง่ของการที่ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองเนี่ยจริงๆเดี๋ยวจะมีประชุมช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ กรกฎาคมแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นเดือนกันยาจริงๆแล้วตลาดเองเนี่ยคาดหมายว่าเฟดเองเนี่ยอาจจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับในเดือนกันยาแต่ว่าพอเห็นตัวเลขเงินเฟ้อออกมาสูงขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วดูแล้วเนี่ยอาจจะมีทิศทางที่ยังที่จะเพิ่มขึ้นได้อีกเพราะว่าในแง่ของตัวภาษีก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมครับอันนี้ก็ทำให้ความคาดหวังนะครับที่ตลาดเขามองแหละว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยได้เนี่ยในช่วงเดือนกันยานี้อาจจะลดลงนะครับก็พูดง่ายๆว่าเฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยก็ก็เป็นไปได้นะมีโอกาสตรงนั้นซึ่งจริงๆตอนนี้มันก็เริ่มเห็นภาพสะท้อนในแง่ของตัว yield นะครับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยที่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับกดดันให้ในแง่ที่ว่าถ้าเราจะลงทุนในส่วนของตัวตราสารหนี้เองเนี่ยก็อาจที่จะ ได้ผลตอบแทนไม่ดีนะเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยไม่ได้เป็นปรับตัวลงเนี่ยราคาก็ไม่ขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้ตราสารหนี้ถ้าในภาพของระยะกลางระยะยาวเองเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับทางทีม InnovestX เราก็แนะนำส่วนที่เป็นตราสารหนี้ ระยะสั้นอยู่นะครับก็คือต่ำกว่าสองปีจะดีกว่านะครับ ในแง่ของผลประกอบการนะครับตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูประกาศผลประกอบการเรียบร้อยแล้วในแง่ของทางสหรัฐซึ่งประกาศออกมานะครับงบไตรมาสสองเนี่ยเริ่มด้วยกลุ่มการเงินก็ถือว่าออกมาค่อนข้างใช้ได้นะครับไม่ไม่แย่นะครับก็ยังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับไล่เรียงไปตั้งแต่ เจ พี Morgan เอ่อ Wells Fargo นะครับตัวของ BlackRock เองที่เป็นบริษัทขนาด Citi Bank of America Goldman Sachs Morgan Stanley เนี่ยจะเห็นว่าในภาพรวมนี้ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์เกือบทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าในแง่ของราคาหุ้นอาจจะไม่ได้สะท้อนขึ้นหวือหวามากนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ ปรับตัวลงเช่นกันก็คือพูดง่ายๆว่าจริงๆตรงนี้ก็อาจจะสะท้อนไปใน ความคาดหมายของตลาดในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยตรงนี้มันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยหรือถึงจริงๆกลุ่มธนาคารเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นกลุ่มกลุ่มหลักนะเป็นหัวใจเพราะว่ากลุ่มธนาคารเป็นกลุ่มที่ต้องเรียนว่าถ้าในแง่ของการปล่อยสินเชื่อเนี่ยเขาปล่อยไว้ให้ทุกกลุ่มอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มธนาคารยังไปได้ดีเนี่ยแปลว่าทุกกลุ่มเองเนี่ยในภาพรวมก็อาจจะยังไม่ได้แย่นักนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆทิศทางเนี่ยในภาพรวมก็ถือว่ายังยังดีอยู่นะครับสำหรับผลประกอบการใน บริษัทจดทะเบียนในสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าถ้าเรามองภาพตรงนี้เองเนี่ยจะเห็นว่าในแง่ของตลาดการเงินของสหรัฐเองเนี่ยยังมีความเสี่ยงนะครับแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือที่บอกว่าทรัมป์จะปลดนะครับคุณเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางใช่ไหมประธานเฟดนะครับแล้วก็ออกมาปฏิเสธคือจริงๆหลายรอบละแบบนี้นะครับแต่ตลาดเองตอนนี้เริ่มที่จะให้น้ำหนักแล้วว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณเจอโรมพาเวลอาจจะพ้นตำแหน่งก่อนครบวาระก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้นี่ก็อาจจะเป็นก็เรียกว่าสร้างความผันผวนให้ตลาดในระยะสั้นได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเวลามีประธานเฟดท่านใหม่เข้ามาเนี่ยก็ตลาดเองก็จะผมว่าก็อาจจะกลับมาอยู่ในระดับปกติได้นะครับแต่ว่าก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามเพราะว่าสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้เหมือนกันนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าการเจรจาการค้าเนี่ยครับอย่างที่ผมได้อัปเดตไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ การที่กำหนดเส้นตายเป็นหนึ่งสิงหาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันคือการเลื่อนจากเดิมเนี่ยเก้ากรกฎาคมเนี่ยส่งจดหมายออกมานะครับแต่จริงๆแล้วบอกภาษีจะไปมีผลหนึ่งสิงหานั่นก็คือจริงๆแล้วมันคือการเลื่อน การกำหนดเส้นตายออกไปนั่นแหละก็คือพูดง่ายๆว่ามันมีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นที่เพิ่มเวลาให้กับประเทศต่างๆเนี่ยมีโอกาสในการต่อรองหรือว่าเจรจากับทางสหรัฐเพิ่มมากขึ้นแต่เราจะเห็นทั้งหมดนะครับว่าจริงๆแล้วผลที่ออกมาก็คือสหรัฐเองค่อนข้างที่จะได้เปรียบเกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ย ถ้าอัปเดตสถานการณ์ณปัจจุบันก็จะเห็นว่ากลุ่มที่มีการเจรจากับทางสหรัฐ ได้ผลไปแล้วเนี่ยคือเอาเรียกว่าชัดเจนที่สุดละกันนะครับก็จะมีทางสหราชอาณาจักรนะครับมีทางเวียดนามที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับมีอินโดนีเซียที่ออกมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอินเดียก็ยังอยู่ในภาคของการที่ต่อเวลาคุยส่วนจีนเองจริงๆบรรลุในหลักการไปเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบก็คือ สิบต่อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจำได้แล้วก็แต่ว่าตรงนี้มันยังมีเรื่องของการครบกำหนดที่จะต้องกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งภายใน สิบสี่ สิงหาอีกนะครับอันนี้ก็คือเพื่อ final ตัวเลขนะครับนอกนั้นเนี่ยก็ยังอาจจะยังไม่ได้เป็นทางการนักมีการส่งจดหมายละแต่ก็เพื่อเป็นการพูดง่ายๆก็เหมือนกัน เหมือนขู่แบบหนึ่งนะว่าเพื่อให้ไอ้คุณรีบเข้ามาเจรจารวมถึงไทยเองก็ตามนะครับซึ่งถ้าเรามองภาพระหว่างสหรัฐกับจีนที่จริงๆเป็นคู่ผมบอกว่าเป็นจุดจุดหลักนะเป็นคู่คู่คู่แข่งหลักของโลกนะครับต้องบอกว่าในแง่ของการค้าตอนนี้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยมีการผ่อนคลายนะครับในแง่ข้อกำหนดของการส่งออกชิปนะครับทำให้บริษัทเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐเนี่ยได้รับประโยชน์ตรงนั้นไปด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าเขาผ่อนคลายกฎการส่งออกชิปไปจีนนะครับก็คืออย่างบริษัท NVIDIA เองเนี่ยก็สามารถส่งออกชิป เอ ไอ รุ่น เอช ยี่สิบ ที่ปรับสเปคไปได้นะครับแล้วก็มีจีนเองเนี่ยก็มีการประกาศผ่อนคลายข้อจำกัดของการส่งออก Rare Earth เช่นเดียวกันเป็นข้อแลกเปลี่ยนให้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นแง่ของการที่ลดความตึงเครียดนะครับพูดง่ายๆว่าสงครามการค้าในช่วงที่ผ่านมาซึ่งอย่างบริษัทอย่าง NVIDIA เอ เอ็ม ดี Synopsys หรือ Cadence เนี่ยอันนี้ก็เป็นบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปด้วยนะครับซึ่งถ้าใครมองว่าจริงๆตอนนี้เราเห็นหุ้นที่เป็น Semiconductor ตอนนี้ทำ New High ไปแล้วเราดูจาก อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า เอส เอ็ม เอช หรือว่าตัว VanEck Semiconductor อี ที เอฟ เนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่ไปแล้วนะครับถ้าใครอยากจะเก็งกำไรนะครับในส่วนของตัวหุ้นที่เกี่ยวข้องกับประเด็นตรงนี้เนี่ยก็สามารถดูในส่วนของตัว อี ที เอฟ เอส เอ็ม เอช ได้ก็ซื้อได้ผ่าน แอปพลิเคชันของ InnovestX นี่แหละผ่านตลาดหุ้นสหรัฐนะครับข้ามฟากมาดูเศรษฐกิจจีนบ้างนะครับตอนนี้ไตรมาสสองเศรษฐกิจจีนโตสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับเพราะว่าจริงโตมาที่ระดับ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนักวิเคราะห์เขาคาดไว้ ห้าจุดหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่าจริงๆจะโตไตรมาสหนึ่งโต ห้าจุดสี่ นะไตรมาสสองโต ห้าจุดสอง รวมสองไตรมาสก็คือ ห้าจุดสาม นะจริงๆถือว่าไม่แย่เลยนะครับโตเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกเนี่ยจำได้มาที่ช่วงต้นปีนักเศรษฐศาสตร์หลายท่านก็บอกว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยมีสงครามการค้าเนี่ยเศรษฐกิจจีนจะโตเหลือหลักสี่บางเฮาส์มองว่าโหเหลือหลักสามด้วยซ้ำปรากฏออกมาก็ยังเป็นหลักห้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆภาพตรงนี้เองเนี่ยแม้ว่าอาจจะเป็นการโตจากการส่งออกนอกสหรัฐ มากขึ้นนะแต่ว่าภายในประเทศเองอาจจะยังไม่ได้โตเยอะขนาดนั้นแต่ตรงนี้มันก็สะท้อนแหละว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจจีนก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะครับแล้วก็จริงๆตรงนี้มันก็สะท้อนว่าจีนเองเนี่ยอาจจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมได้อีกนอกจากนี้เนี่ยจริงๆถ้าจำได้เมื่อสักสอง สองสัปดาห์ก่อนสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมเองมีอัปเดตข้อมูลอันหนึ่งก็คือเรื่องของข้อมูลสินเชื่อใหม่ของจีนนะครับที่เป็นสินเชื่อ ภาครัฐนะแล้วตอนนั้นผมบอกว่าสินเชื่อภาครัฐเนี่ย มีการฟื้นตัวซึ่งสุดท้ายแล้วมักจะนำไปสู่การฟื้นตัวของสินเชื่อภาคเอกชนด้วยวันนี้ได้นำตัวเลขของสินเชื่อที่เป็นตัวของภาคเอกชนเนี่ยในเดือนล่าสุดตอนนี้เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตัวสินเชื่อภาครัฐเนี่ยเป็น leading indicator ที่ที่ดีจริงๆก็เราก็เห็นภาพแล้วว่าสินเชื่อของภาคเอกชนเริ่มฟื้นซึ่งนี้มันสะท้อนนะว่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐช่วงที่ผ่านมาเนี่ยได้สร้างความมั่นใจให้กับภาคเอกชนละนะครับเมื่อเกิดการใช้จ่ายการกู้ยืมการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้สินเชื่อมันโตขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับต่อภาพของเศรษฐกิจจีนด้วยนะครับมาที่ฝั่งยุโรปบ้างนะครับต้องบอกว่ายุโรปเองเนี่ยก็มีความยืดหยุ่นพอสมควรจริงๆยุโรปถ้าจำได้ตอนแรกยุโรปเนี่ยโดนคุณทรัมป์บอกจะเก็บภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีการยกหูต่อรองประธาน อี ยู บอกว่าอ่าเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้าใจว่าการเจรจาอาจจะไม่ทันใจคุณทรัมป์นะตอนนี้ก็เลยบอกว่าโอ้จะขึ้นเป็น สามสิบ นะครับตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแหละว่า สุดท้ายแล้วจะลงมาอยู่ในระดับสัก สิบถึงยี่สิบ เหมือนเดิมได้ไหมนะครับซึ่งต้องเรียนว่าจากที่ติดตามท่าทีของทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ดูแล้วทั้งสองฝั่งไม่ได้ถึงขนาดที่อยากที่จะตอบโต้กันรุนแรงนะครับเพราะว่าอย่างคุณทรัมป์เองเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์ว่าอยากที่จะทำข้อตกลงกับทางยุโรปเองนะครับแล้วก็เหมือนกับพูดเชิงหยอดคำหวานแหละว่ายุโรปเองมีความเป็นมิตรเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ได้ดีลที่ที่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆนี้ก็เป็นจุดที่น่าติดตามในเรื่องของตัวทางฝั่งยุโรปแต่ว่า ถ้าติดตามจากข่าวก็จะเห็นว่ายุโรปเองก็มีการเตรียมแผนสองนะครับว่าจะมีการไปร่วมมือกับประเทศอื่นๆที่โดนสหรัฐขึ้นภาษีหรือจะมีการเตรียมการขึ้นตอบโต้ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นจุดที่ผมว่าถึงแม้โอกาสจะน้อยแต่ก็ยังเป็นความเสี่ยงด้วยเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นที่สำคัญนะครับสำหรับภาคของตัวยุโรปเองก็คือว่าตอนนี้กลุ่ม อี ยู เองเนี่ยเขาเตรียมที่จะเสนอร่างเนี่ยงบประมาณเนี่ยมูลค่าเกือบสองล้านล้านยูโรนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดที่ไอ้งบงบตัวนี้เนี่ยมันสำหรับปี สองแปดถึงสามสี่ นะครับก็ต้องเรียนว่าตัวนี้เป็นงบที่ถือว่า มากกว่างบรอบก่อนนะเพราะรอบก่อนเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนะครับรอบนี้เนี่ยสองล้านล้านถือว่าเยอะมากพอสมควรเลยนะครับเกือบๆจริงๆก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโตขึ้นเยอะแล้วก็ยิงตรงนี้เนี่ยมันมีงบส่วนสำคัญคือตัว Competitiveness Fund นะครับซึ่งวงเงินเนี่ยเป็น สี่แสนล้านยูโรอันนี้ก็เน้นทั้งเรื่องพลังงานสะอาดดิจิทัลไบโอเทคป้องกันประเทศนะครับแต่ว่าไทม์ไลน์ของตรงนี้ยังอาจจะต้องใช้เวลาในแง่ของการอนุมัตินะครับก็คือในช่วงปีหกหกไปถึงปีหกเจ็ดแต่ผมว่าการประกาศประเด็นตรงนี้ลงมาเนี่ยก็ทำให้ในแง่ของการลงทุนใน เศรษฐกิจในภาคของตัวยุโรปเองเนี่ยมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างตอนนี้เองไปดูตัวเลขผมดูตัวเลขล่าสุดอย่างตัวอัตราว่างงานของยุโรปเองเนี่ยก็ลงมาต่ำสุดตั้งแต่ช่วงที่มีการตั้งสกุลเงินยูโรเลยนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ เศรษฐกิจยุโรปเองเนี่ยมีความเรียกว่ามีความมีเสถียรภาพเนี่ยเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะครับ ส่วน อี ซี บี นะครับก็พูดง่ายๆก็เป็นแบงก์ชาติของทางกลุ่มยุโรปสหภาพยุโรปเองเนี่ยก็บอกว่าอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้นะครับคือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยลดมาละสี่ครั้งนะครับลดมาละสี่ครั้งตอนนี้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะมีการลดได้อีกด้วยเหมือนกันนะถ้าเกิดเจอภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณโดนัลด์ทรัมป์มองไว้ซึ่งท่าทีของ อี ซี บี เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต่างจากท่าทีของเฟดนะครับเพราะว่า อี ซี บี เขาพร้อมที่จะลดดอกเบี้ยอันนี้ต่างจากเฟดที่ปีนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งมากนะไม่ลดดอกเบี้ยเลยนะครับก็พูดง่ายๆว่าคุณเจอโรมก็บอกว่าต้องรอดูผลของภาษีเป็นหลักอย่างเดียวแหละนะครับว่าส่งผลยังไงก็ไม่กล้าที่จะลดดอกเบี้ยนะครับ กลับมาที่ไทยนะครับไทยจริงๆแล้วเนี่ย มีประเด็นข่าวที่ผมว่าน่าสนใจคือตอนนี้หุ้นไทยขึ้นมาบนความคาดหวังแต่ก็ต้องเรียนว่าอย่างที่ผมย้ำตลอด หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาก็ย้ำช่วงนี้ว่าหุ้นไทยตอนนี้ลงมาแตะ valuation เนี่ย พี อี ลบสอง เอส ดี แล้วเราก็มองว่ามันดาวไซด์จำกัดมากนะครับ จะดีดไม่ดีดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามีตลาดเนี่ยมี hope มี catalyst อะไรเข้ามาตอนนั้นก็พร้อมที่จะฟื้นได้แรงแล้วปรากฏว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ฟื้นได้แรงจริงๆนะตลาดก็ไปเก็งในเรื่องของตัวว่า สหรัฐเนี่ย อาจจะมีการเจรจากับไทยเนี่ยบรรลุข้อตกลงได้เร็วขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วอาจจะอยู่ในระดับที่เข้าใจว่าถ้าตามจากข่าวเนี่ยครับท่านรัฐมนตรีคลังของไทยเองเนี่ยและท่านรองนายกเนี่ยก็บอกว่าอยากจะได้สัก สิบแปดถึงยี่สิบใช่ไหมก็อาจจะต่ำกว่าเวียดนามกับอินโดนิดนึงนะครับแล้วต้องติดตามตัวเลขตรงนั้นว่าสุดท้ายออกมาเท่าไหร่ซึ่งถ้าต่ำกว่าตรงนั้นผมว่ายิ่งตลาดจะยิ่งตอบสนองเชิงบวกนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของทางผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับว่าจะเป็นท่านใดนะตอนนี้ตลาดก็ค่อนข้างที่จะมีข่าวออกมาว่าอาจจะเป็นทางคุณวิทัยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วทางดร.ลุงเองเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้ปิดประตูซะทีเดียวนะก็ยังต้องไปลุ้นอยู่ในช่วงสัปดาห์หน้าเพราะมีการเลื่อนจากการเข้าครม.ในช่วงวันอังคารเป็นอังคาร สัปดาห์หน้านี้นะครับทั้งสองท่านเนี่ยถ้าได้ติดตามบทสัมภาษณ์ก็จะเห็นว่าท่าทีของทั้งสองท่านเนี่ย ค่อนข้างที่จะพูดไปในแง่ของการดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่ผมว่าตลาดตลาดหุ้นเนี่ยชอบนะวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมว่าตลาดหุ้นเองก็เก็งกำไรในเรื่องของผู้ว่าท่านใหม่ด้วยเพราะว่าท่านผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็พูดง่ายๆเหมือนคุมเศรษฐกิจไทยเนี่ยอีกครึ่งนึงครึ่งนึงก็เป็นทางฝั่งคลังใช่ไหมครึ่งนึงก็เป็นฝั่งของทางธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะว่าเป็นนโยบายการคลังกับนโยบายการเงินนะครับก็ต้องดำเนินทั้งสองฝั่งให้สอดประสานกันด้วยนะครับส่วนของเวียดนามเองก็ต้องบอกว่าเขา ตั้งเป้าได้ท้าทายนะท้าทายแล้วก็พูดไม่ออกเลยอ่ะเพราะว่าเขาตั้งเป้า จี ดี พี เขาปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับมันจะขยายตัวถึง แปดจุดสาม ถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ตั้งเป้าสูงมากนะครับแล้วก็ไปตั้งเป้าปี สองพันยี่สิบหก ถึง สามสิบ เนี่ยบอกจะสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมยังนึกไม่ออกเลยนะเศรษฐกิจไทยนี่เราแตะอยู่เลข สองเปอร์เซ็นต์ มาหลายปีนะครับจะให้ได้สัก สามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะโอ้โหเวียดนามนี่ปาไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะเขาตั้งเป้าว่าจริงๆครึ่งปีแรกนี่เขาก็โตได้ เจ็ดจุด เจ็ดจุดห้า นะ เจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบโอ้โหโตรุนแรงมากนะโตแบบนี้อีกไม่นานก็คงแซงไทยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยจุดของการลงทุนในตัวของเวียดนามเองเนี่ยต้องบอกว่าต้องเรียนว่า เป็นการลงทุนที่น่าสนใจเดี๋ยวมาดูในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนแล้วกันว่าเอ๊ะเรามองยังไงนะครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็ต้องบอกว่าภาพตอนนี้ global money supply หรือว่าอันนี้มันก็เป็นการสื่อถึงตัวของ liquidity หรือสภาพคล่องนะครับตอนนี้ก็ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับก็แรงหนุนหลักเนี่ยก็มาจากตัวของทางฝั่งยุโรปแล้วก็จีนที่ใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายอย่าง ชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยรวมถึงทางฝั่ง อี เอ็ม ด้วยนะก็ทยอยลดดอกเบี้ยกันหลายแบงก์ชาติเลยนะครับแล้วก็ไอ้สภาพคล่องโลกที่ขยายตัวเนี้ยก็หนุนบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนของหุ้นโลกเองนะครับหรือว่าตัวของ Bitcoin ที่ก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวขึ้นมาพอสมควรนี่มันก็สะท้อนแหละว่าบรรยากาศการลงทุนยังอยู่ในช่วงที่เป็นเอ่อ risk on อยู่นะครับส่วนประเด็นที่มากระทบปัจจัยตลาดนิดนึงก็คือเรื่องของทรัมป์เองที่เขาบอกว่าเตรียมเก็บภาษี นำเข้ายานะครับสูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งจริงๆอันนี้ก็ต้องบอกว่าจะเริ่มจากอัตราภาษีที่ค่อนข้างต่ำก่อนเพื่อให้บริษัทยามีระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะคือพูดง่ายๆเขาจะเก็บตรงนี้เพื่อที่ให้มีการย้ายฐานการผลิตเนี่ยเข้ามาผลิตในในสหรัฐนั่นแหละนะครับซึ่งแต่ว่าในระยะสั้นนี้คงกระทบกับบริษัทยาระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Pfizer Merck นะครับ Eli Lilly Novo Nordisk นะครับก็อันนี้คงหนีไม่พ้นที่กระทบแต่ว่าในระยะยาวเองผมว่าอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นพูดง่ายๆว่าทำให้ประเทศสหรัฐเนี่ยได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้ามองในเชิงของตัวหุ้นกลุ่ม Healthcare แล้วเนี่ยดูจากกราฟนี้ก็จะเห็นนะครับว่า valuation เนี่ยติดลบ สอง เอส ดี แล้วนะครับถือว่าถูกถูกมากจริงๆก็ feel คล้ายๆเหมือนหุ้นไทยเลยนะก็รอวันว่ามันมีข่าวดีอะไรเข้ามาหรือมีประเด็นอะไรที่เป็น hope เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะพร้อมที่จะฟื้นได้เหมือนกันนะครับ ไปดูผลประกอบการยกตัวอย่างมาให้สักบริษัทหนึ่งแล้วกันอย่าง Johnson แอนด์ Johnson ที่เป็นกลุ่มกลุ่ม Healthcare นะกลุ่มยาเหมือนกันนะครับตัวหนึ่งก็ถือว่าตัวเลขผลประกอบการก็ถือว่าออกมาไม่แย่นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยนะจริงๆแล้ว ตัวนี้เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรสะท้อนนะครับความเชื่อมั่นนะครับของ การลงทุน ของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับตัว Healthcare ด้วยเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วไอ้แรงกดดันจากนโยบายควบคุมราคายาความไม่แน่นอนด้านภาษีอะไรตรงเนี้ย อาจจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อบริษัท Johnson Johnson มากนักนะครับก็หวังว่าบริษัทอื่นจริงๆพอประกาศงบประมาณอาจจะไม่ได้แย่แบบนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเวียดนามที่ผมทิ้งทิ้งประเด็นไว้เมื่อสักครู่นี้นิดนึงเอามาต่อประเด็นตรงนี้ให้นะครับในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนก็ต้องบอกว่าจริงหุ้นเวียดนามเนี่ยขึ้นดีมากนะครับปีนี้ขึ้นมาเกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า ตัวของค่าเงินเนี่ยปีนี้เนี่ยอ่อนค่ามาเยอะมากๆนะครับอ่อนมาเยอะมากๆจนทำให้ในแง่ของการ ลงทุนในกองทุนหุ้นเวียดนามเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีนักนะครับแล้วก็จริงๆต้องเรียนว่าหุ้นบางตัวที่ขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นแบบกระจุกตัวด้วยนะอย่างเช่นบริษัทอย่างวินกรุ๊ปนะครับก็เลยอาจจะทำให้บางกองทุนเนี่ย performance อาจจะไม่ได้ดีนักแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรอันนี้เราก็มองในภาพของระยะยาวนะก็ยังคิดว่าหุ้นเวียดนามก็ยังฟื้นได้จากตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังเติบโตนะครับ fund flow ที่ยังไหลเข้าแล้วก็เรื่องของตัวที่เวียดนามเองอาจจะมีการอัปเกรดนะครับขึ้นเป็น emerging market ได้นะครับในช่วงอีก หนึ่ง สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้ Quant Insight นะครับก็จริงๆภาพรวมของ Quant เนี่ยเรา monitor ไอตัวที่เป็น market breadth indicator เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้สัญญาณมันสื่อว่า เซตเองอยู่ในภาพของการ overbought นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้เรามองว่า upside เนี่ยอาจจะไปเต็มที่เนี่ยอาจจะแถว หนึ่งสองสามหนึ่ง ที่เป็น high เดิมนะครับแล้วก็อาจจะมีการชะลอละอาจจะต้องมีการพักตัวลงมาด้างบ้างนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณจากทาง quant แล้วกันว่ามีการส่งสัญญาณเตือนเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยว่าขึ้นมารอบนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะอย่าเพิ่งไปใครอยากจะไปไล่ราคาช่วงนี้ผมว่าอาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับว่า upside ตรงนี้ก็ยังอาจจะเหลือยังไม่เยอะละนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมนะครับมุมมองตราสารทุนเราก็ยังมองภาพรวมหุ้นยังดีนะครับแล้วก็ตราสารหนี้เน้นต่ำกว่าห้าปีจริงอาจจะต่ำกว่าสองปีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผลตอบแทนตราสารหนี้ในระยะยาวเองถ้านำโดยสหรัฐเองเนี่ยอาจจะตัวของยิวอาจจะยังไม่ได้ลงในเร็วนี้นะครับส่วนสินทรัพย์ทางเลือกก็ยังมองในส่วนของตัวทองคำนะครับก็เป็นสินทรัพย์ที่ช่วยในแง่ของการ hedge port ป้องกันความเสี่ยงจากประเด็นสงครามการค้าหรือความไม่แน่นอนต่างๆนะครับประเด็นที่ต้องติดตามสัปดาห์หน้าก็จะมี speech ของทางประธานเฟดนะครับแล้วก็มี speech ของทางประธานของทาง บี โอ เจ ด้วยนะครับแบงก์ชาติญี่ปุ่นนะก็มาติดตามตรงนั้นกันรวมถึงตัวเลขผลประกอบการนะครับของบริษัท มีเทคโนโลยีอย่างตัว Alphabet Tesla นะครับตัวของ Mastercard Blackstone นี้ก็เดี๋ยวมาติดตามว่าเอ๊ะจะเป็นตัวที่ lead ทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐได้งั้นสรุปข้อซื้อประจำสัปดาห์นี้นะครับภาพรวมใน medium term เรายังแนะนำในส่วนของตัวหุ้นยุโรปนะครับ อี เอส อี จี เอ นะครับทองคำก็เป็น ยู โอ บี เอส จี เอช นะครับหุ้นจีน A share นะครับก็เป็น เค เอฟ ซี เอส ไอ สามร้อยนะครับอิงดัชนี ซี เอส ไอ แล้วก็เวียดนามเป็น Principal วี เอ็น อี คิว นะครับส่วน Short Term นะครับก็แนะนำในส่วนตัว Dao China Tech นะครับ Tisco เอช ดี เอ อันนี้ก็เป็นหุ้นไทยที่จริงๆเราแนะนำมาพักหนึ่งตอนนี้ก็เข้าใจว่ากองนี้ก็มีกำไรพอสมควรแล้วด้วยนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว แอล เอช แอล เอ นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับตัว อี เอส อี จี เพราะเราเพิ่งเคาะซื้อไปสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นภาพของนโยบายในแง่ของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆรวมถึงงบประมาณที่เตรียมสองล้านล้านเหมือนกันเนี่ยนะครับในภาพระยะยาวของยุโรปเนี่ยก็จะทำให้เรามั่นใจกับยุโรปเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันเป็นภาพเศรษฐกิจเขาเนี่ยจะเติบโตได้แบบมีเสถียรภาพเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันจริงๆนำมาตั้งแต่เยอรมนีเมื่อต้นปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆนี้ก็เป็นรายละเอียดของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับยุโรปเผื่อท่านใดที่สนใจลงทุนในภาพระยะกลางเนี่ยก็จะใช้ตัว อี เอส อี จี เอ ตัวนี้นะครับในการลงทุนได้ก็สำหรับนี้ก็หมดละนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ดี อาร์ นะครับที่เราเคยแนะนำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเผื่อถ้าท่านใดสนใจก็สามารถดูข้อมูลตรงนั้นเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับนักลงทุนนะครับที่ต้องการดาวน์โหลดเอกสารรายการนะครับสามารถดูได้ใน description ของรายการนะครับหรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะครับได้ที่เว็บไซต์ Cafe Invest ของ InnovestX ครับหรือถ้าใครใช้งานแอปพลิเคชัน InnovestX อยู่แล้วนะครับก็สามารถดูรายชื่อกองทุนเคาะซื้อนะครับพร้อมทำรายการไปด้วยง่ายๆเลยนะครับเพียงกดปุ่มเมนูเทรดนะครับแล้วก็เลือกแถบเมนู Fund นะครับก็จะเจอชื่อกองทุนเคาะซื้อทั้งหมดของรายการนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรายการเคาะซื้อประจำสัปดาห์นี้นะครับแนะนำติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ InnovestX เลยนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะครับกับรายการเคาะซื้อซีซั่นสองในสัปดาห์หน้าทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้านะครับสวัสดีครับ
Cafe Invest แหล่งรวมข้อมูลการลงทุน พร้อมให้คุณเข้าถึงบทวิเคราะห์และกลยุทธ์การลงทุนทันสถานการณ์ ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันจาก InnovestX